ลูกค้าหรือคนไข้แบบไหนที่ไม่เหมาะที่จะดูดไขมัน
ก็จะมีทั้งหมด 8 อย่างนะครับ
ไปดังเลย
8 อย่าง ข้อแรกคือคนที่เจ็บป่วยมีโรคประจำตัวบางอย่าง ถ้าไม่บอกกับหมอเหมือนปิดบังข้อมูลเนี่ยมันอาจจะอันตรายได้นะครับ
ไม่ควรปิดบังข้อมูลเลย
ไม่ควร ใช่ถ้าเจ็บป่วยหรือเคยเป็นโรคประจำตัวหรือดมยาสลบแล้วมีปัญหาอะไรต้องรีบบอกหมอนะครับ
ค่ะ
มีโรคประจำตัวใดๆต้องบอกให้หมดนะครับ 2 ก็คือคนอ้วนมาก
อ้วนมากทำไม่ได้
อ้วนมาก BMI มากกว่า 30 คุณอิมรู้จัก BMI ไหม
ค่ะ
BMI คือดัชนีมวลกายเพื่อที่วัดความอ้วนวัดน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองอันนี้ก็คือบอกถึงระดับความอ้วนของแต่ละคนเนาะระดับไขมันเนี่ยซึ่งคนปกติก็คืออยู่ในช่วง
ค่ะ
18 ถึงประมาณ 24 เนี่ยนะครับซึ่งถ้ามากกว่านี้ก็คือเรียกว่าน้ำหนักเกินแล้วแต่ถ้ามากถึง 30 ก็ถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วถ้าถึงโรคอ้วนเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับการดูดไขมัน ไม่เหมาะกับคนอ้วนมากๆเหมาะกับคนอ้วนระดับนิดนึงแค่นั้นเองหรืออ้วนบางส่วน
น้ำหนักคงที่ใช่ไหมคะ
น้ำหนักต้องคงที่แล้วด้วยนะครับ
อ๋อคุณหมอก็จะประเมินจากน้ำหนักด้วย
มันน้ำหนักและส่วนสูงไงครับ BMI
อ๋อ BMI โอเคถ้าอย่างนั้นอุบอิ่มอ้วนมากอุบอิ่มลดน้ำหนักอุบอิ่มสามารถดูดไขมันได้ไหม
ถ้าลดน้ำหนักแล้วก็น้ำหนักคงที่แล้วมาดูดไขมันได้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าคนอ้วนมากๆเนี่ยบางครั้งที่ลดน้ำหนักมามันมีความเหี่ยวความหย่อนของผิวหนังบางครั้งจะดูดแล้วอาจจะไม่ได้ผลดีนักก็เป็นไปได้นะครับข้อ3นะครับคือผิวหนังหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมีความหย่อนคล้อยถ้ามันมีมากๆเนี่ยก็ไม่เหมาะกับการดูดไขมันเพราะว่าหย่อนคล้อยบางครั้งจะทำให้หลังดูดแล้วมันเป็นคลื่นไม่เรียบหรือใช่หรือกล้ามเนื้อที่หย่อนเนี่ยมันจะทำให้ดูดไปแล้วมันเข้าไปโดนอวัยวะภายในได้ผนังหน้าท้องไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรจะมาดูดไขมันเนาะเพราะฉะนั้นต้องให้แพทย์ที่เฉพาะทางที่เรียนมาในการตรวจตรงนี้โดยตรงใช่ไม่ใช่หมออะไรก็ดูได้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อ๋อคิดอีก ค่ะ ครับ ไม่สวยงาม อ๋อโห ประเมิน โอเคค่ะคุณหมอ
ข้อ4ครับก็คือว่างบไม่เพียงพอกลายเป็นว่าดูดถูกๆนี่ไม่ดีก็จริงนะครับเพราะว่าการดูดไขมันเนี่ยมันก็มีต้นทุนการดมยาสลบเนี่ยก็มีต้นทุนครับเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนทำราคาถูกๆเนี่ยเขาก็มักจะไม่ค่อยมีวิสัญญีไม่ค่อยมีเครื่องมือในการดมยาสลบให้ปลอดภัยหรือแม้แต่ว่าการทำเครื่องมือให้ปลอดเชื้อเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีการทำปลอดเชื้อให้เพียงพอด้วย
ครับ อ๋อ ถ้าอุ๋มมีงบประมาณไม่เพียงพออ่ะและอุ๋มไม่กังวลว่าไม่มีวิสัญญีก็ได้ค่ะคุณหมอคะ
ยาชาเนี่ยเจ็บครับทำแต่ยาชาสดๆเนี่ยไม่มีการให้ยานอนหลับยาสลบเนี่ยอันตรายเหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่ขยับเนี่ยเจ็บมากแล้วต้องทนพอทนไม่ได้เนี่ยแหว่งไปแหว่งมาแล้วบางครั้งนี่ก็อาจจะแทงเข้าช่องท้องก็เป็นไปได้มีมาแล้วเป็นไปได้จริงๆ
อ๋อ อ๋อ เป็นเคสจริงที่มีมาแล้วด้วย
ใช่เพราะว่าการทำแต่ยาชากลายเป็นเรื่องอันตรายนะครับไม่ใช่แบบว่าบางที่เขาจะบอกว่าทำยาชาปลอดภัยกว่าทำยาสลบแล้วอาจจะแพ้ยาสลบช็อกตายแพ้ยาสลบจริงๆคือเป็นความเข้าใจผิดเนาะเขาโกหกอ่ะจริงๆแล้วยาสลบเนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือต้องมีวิสัญญ
อ่าใช่ วิสัญญีแพทย์อ๋อจากที่คุณหมอบอก
ี ต้องมีคนดูแล
ม
ใช่แต่ถ้ามันไม่มีนั่นแหละมันคือไม่ปลอดภัยพวกทำราคาถูกเนี่ยเขามักจะไปลดต้นทุนโดยการ
อืม
ลดความปลอดภัยทางด้านวิสัญญีลงไป
อา
ก็มักจะไม่ปลอดภัยแต่พอเป็นยาชาก็ไม่ปลอดภัยอีกเหมือนกันสรุปยังไงจะปลอดภัย
โอเค ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมีวิสัญญีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครทำราคาถูกมากๆต้องระวังนะครับข้อที่
โอเคค่ะ ข้อที่5 ครับ
5 คนที่ไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาเตรียมตัว
ทำไมครับ ค่ะ
อันนี้สำคัญเนาะบางคนแบบไม่มีการเตรียมตัวหรือ
ค่ะ
ไม่พักเลยไม่หยุดวิตามินไม่หยุดอาหารเสริมหรือพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแล้วอย่างนี้บางครั้งมันไม่ปลอดภัยเนาะมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันโอ้ไม่ได้พักเลยบางทีก็ยังช้ำยังอะไรอย่างนี้อยู่
ค่ะ อ๋อเราจะต้องมีเวลาใน
น้ำเกลือก็ยังไหลออกมาอย่างเงี้ยนะครับข้อที่6ครับความคาดหวังเนี่ยแบบ
ค่ะ
perfect สมบูรณ์แบบเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสมที่จะดูดไขมันนะเพราะว่าการดูดไขมันมันก็ย่อมจะมีบางคนมีความหย่อนมันจะมีความไม่เรียบอยู่บ้างหรือว่าอาจจะต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงในการแพ้ยาอะไรอยู่บ้างเงี้ยนะครับ
ซึ่งความเสี่ยงจะเกิดขึ้นจากแล้วแต่บุคคล
แล้วเราก็สามารถป้องกันได้
อืม
ถ้าเราเลือกแพทย์ที่ดีเลือกมีวิสัญญีแพทย์ที่ดีอย่างนี้นะครับใช่นะฮะ
อ๋อจากที่คุณหมอบอกเลยโอเคค่ะ
ข้อที่7ครับ
ค่ะ
น้ำหนักตัวยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยอันนี้ไม่เหมาะสมในการจะดูดไขมันและสุดท้ายก็คือข้อ8คือถ้ายังสูบบุหรี่หรือว่ายังกินอาหารเสริมอยู่เนี่ยเลือดออกเยอะนะครับสูบบุหรี่ก็ทำให้แผลไม่หายดีอย่างนี้นะครับ
อันนี้ไม่ได้ อาหารเสริมเกี่ยวอะไรกับการดูดไขมันคะคุณหมอ
เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมทุกอย่างเลยครับถ้าไม่หยุดเนี่ยเลือดจะออกเยอะมากกว่าปกตินะครับ
อ๋อแล้วยิ่งเป็นการดูดไขมันคือการผ่าตัดชนิดหนึ่ง
ก็เป็นผ่าตัดใหญ่มันก็จะช้ำเยอะเสียเลือดเยอะเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะอันตรายได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจากดรีมคลินิกนะครับดรีมคลินิกยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย
ค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากดรีมคลินิกนะครับขอบคุณครับ